ดังนั้นทางออกผมไปทางออก
อ่ะมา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 โอ้ยทุกคนดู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 
ทางออกก็คือจะต้องมีการเขียนคำแถลง
เนี่ยกันซีนกันสุดก็คือเราเรียกน้องนะคะมาดูมาหาแม่แม่หน่อยเร็วมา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 
แจ้งให้ศาล นะครับ ทราบถึงความเป็นมาว่าตัวโจทก์เนี่ย
เนี่ยกันซีนกันสุดสองพี่น้อง
ละเลยเพิกเฉย ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง
มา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 
ในคำพิพากษาศาลยอม
ไอโย
นะครับ ศาลจะดำเนินการออกหมายเรียกไปยังตัวเจ้าของโครงการและตัวป้าก็มาไกล่เกลี่ยตกลงกัน
ยังไง
ใน
ไหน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  อ๋อทำไมไม่ยอมกินข้าวเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือขโมยขนมเราไปกินแล้วก็ไม่ยอมกินข้าวมา2 วันแล้ว เป็นอะไรอ่ะ เธอ โอ้ แม่จิ๋วเนี่ยเนี่ยกันซีนกลัวแม่แม่ไปหาคนอื่นอ่ะลูกอ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงยังนั่งลงก่อน นั่งลงจะได้ขอมืออ่ะนั่งลง พี่เช้านั่งลง ไงอ่ะน่าน่าดูดู นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลงฮันฮันนั่งลงค่ะ ฮัน ฮันนั่งลง ฮัน นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนเร็ว พี่เช้านั่งลงเลย ขอขนมยัง เช้าเช้านั่งลงก่อนเร็วเช้า จิ๋วนั่งลงเลย เอออย่าบ่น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  อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงแฝดน้อยอ่ะพี่จิ๋วนั่งลงยัง จิ๋วจิ๋วนั่งลงก่อนนะจิ๋วจิ๋ว อะไรลูกบ่นอะไรคะ บ่นอะไร อ่ะนั่งลงก่อนเช้าเช้า เช้าเช้านั่งลงก่อนเร็ว เช้าเช้านั่งลงก่อนค่ะ ไออย่าไปแกล้งเขามึงอะไปทั่ว อ่ะ พี่เช้านั่งลงค่ะไม่เอาไม่เอามาใกล้กล้องเกินนะ นั่งลงก่อนอ่ะ อ่ะนั่งลงขอมือด้วยอ่ะเร็ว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 จิ๋วจิ๋วมาจิ๋วจิ๋วกินนี่จิ๋ว อ่ะจิ๋ว จิ๋ว จิ๋วจิ๋ว ดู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 เขานอนดูคุณหนุ่มเขานอน ฮะไอเด็กแสบ ดูดู อะไรอ่ะ ฮะ